เป็นดอกแล้ว อยู่นี่ง่ายจนเป็นดอกแล้วเว้ย
อันไหน
ต้นโกดจุฬาลำพาสันดอก โอ้ อ๋อสวัสดีครับ ป๋าจุ่ยฮักนะ วันนี้ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับ อยู่ในสวน อยู่ในสวนสมุนไพรด้านหลังนี่ครับ ก็มี ต้นนี้ ต้นโกดจุฬาลำพานะครับเนี่ย กำลังออกดอกสีขาว <laughs> ก็ ตัวนี้เป็นพันธุ์ชนิดดอกสีขาวนะครับ ที่ อเมริกาเขาวิจัยแล้วก็ได้ผลดีเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับ สุดยอด ก็ ฝั่งนี้ก็ตัวนี้นะครับ ก็พวกหินฟ้าแลบอะไรก็เยอะ <laughs> ก็ เป็นอะไรที่อยู่ในสวนของ ลุงโจ สมุนไพรนะครับ แล้วก็ ไอ้ส่วนด้านนี้ก็ นี่ครับมะกองข้าว หรือว่าต้นครอบจักรวาล แต่วันนี้ ป๋าจุ่ยฮักนะ จะพาไปทำความรู้จักกับ สมุนไพรสองชนิดนะครับ ที่ โด่งดัง ทุกคนคิดว่า ทุกคนน่าจะรู้จักน่าจะเคยได้ยินนะครับ เกี่ยวกับยาดองเหล้า <laughs> ยาดองเหล้าบำรุงกำลัง สำหรับท่านชายนะครับหรือว่า แม่บ้านก็ทานได้ ก็เป็นอะไรที่ อยู่คู่กับ คนไทยเรามานาน เราไม่ต้อง คือสุดยอดนะครับ ก็ หลายๆหลายๆอย่างหลายๆตัวก็มีเยอะนะครับเกี่ยวกับยาดองเหล้า แต่ว่าก็จะแนะนำให้รู้จักสองตัวก่อน นะครับผม เราไปดูเลยว่า สูตรดองเหล้า ที่มีมาแต่โบราณนั่นน่ะ มันเป็นยังไงครับ เราไปกันครับ ครับนี่ก็ อีกต้นหนึ่ง ที่จะแนะนำครับ ม้าถอนหลัก หรือว่า พลูสีไทยเนาะ เนรภูสี
เนรภูสี
เนรภูสี นี่ครับ
หรือว่านค้างคาวดำ
ใช่ใช่ คือของไทยเราก็แต่ละท้องที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกัน
ป๋าจุ่ยลองเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ท่านผู้ชมชมชัดๆ
เห็นเสื้อลายๆนั่นน่ะลุงโจสมุนไพรนะครับ
ครับผม
<laughs> ก็ ผมจะพูดกันว่าตามร้านยาดองนะครับ ก็จะเห็นกันเยอะทุกร้านต้องมี
ว่านค้างคาวดำ
ม้าถอนหลัก
ว่านค้างคาวดำ
ยาดองสูตรดองเหล้านะครับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนี่ สุดยอด และก็ เออพอดีเลยลุงโจอยู่ใกล้ๆก็จะถามเลยว่าสำหรับใครที่เป็น ความดันต่ำ
อ๋อ
เออ
คืออย่างนี้นะป๋า
ครับ
ไอ้ความดันต่ำเนี่ย
อืม
ปกติเราจะได้ยินแต่ความดันสูง
ใช่
แต่คนที่เป็นความดันต่ำเนี่ยจะกินหินฟ้าแลบไม่ได้นะ
<laughs> อืม กินหินฟ้าแลบไม่ได้เพราะว่าหินฟ้าแลบเขามันลดทุกอย่าง
แฟนคลับเลยถามมาว่า
อืม
คุณโจพี่โจ ทั้งผมทั้งหนูแหละ
ไม่ อ่า
บอกว่าเอ๊ะ เป็นความดันต่ำผมกินหินฟ้าแลบได้ไหมไม่ได้ครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นความดันต่ำเนี่ยที่หลายๆคนได้ยินข่าวว่าต้องไปกินเกลือมั่งต้องไปกิน
นู่น
เบียร์บ้าง
หลายๆอย่าง
เบียร์
อ่า
เกลือบ้างเอาเกลือกินมากก็จะเป็นโรคไต
ครับ ครับผม
กินเบียร์ก็ไม่ได้อีก Pa-Chui
เมาอีก
เมาอีกแล้วก็มีผลร้ายต่อไตอีกอ้าว
<laughs> อืม
ทีนี้คนที่เป็นความดันต่ำเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานกว่าความดันสูง
อืม
นะครับ
มาความดันต่ำแล้วมากินม้ากระทืบไอ้ม้าถอนหลักแบบยาดองก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีก
อืม
ต้องทำยังไงรู้เปล่า
อืม
เอาทั้งห้าเขาเลย
เอาทั้งต้นนะครับ
ทั้งต้นก็ได้แต่ทีนี้ผมจะพูดถึงเฉพาะเง่าก่อนมีส่วนสำคัญมาก
อ่าเงานะครับฟังดูนะครับ
ตรงเง่าเนี่ยเขาจะเอาส่วนของเง่าประมาณ
ครับ
2-3 เง่า
ครับ
มาทำการต้มดื่ม
อืมแน่
ล้างน้ำให้สะอาดดีฝานเป็นแว่นๆ
ต้มดื่มต้มดื่มนี่ กี่เวลาครับ
เช้ากับเย็นก็พอ
อ๋อเช้าเย็นนะครับต้มดื่ม
ครั้งละ1 แก้ว
อืม นานไหมประมาณ5 วันหรือ7 วันป่ะต้มดื่ม
ก็คืออย่างสามเง่าเนี่ย
อาการหรือ ครับ
เราก็จะต้มกินประมาณ2 วัน
อืม2 วันแล้วดูอาการ
2 วันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันที่3เราค่อยเปลี่ยนสมุนไพรอีกสักชุดหนึ่งเพราะว่ากินให้ครบ5 วัน
อ๋อครบเอาเป็นครบ 7 วันเลยดีกว่า
ครั้งแรกเลย ใช่7 วันประมาณ 5 ถึง 7 วัน
ครบ 7 วันนะครับสมุนไพรต้องดื่มอย่างนั้น
แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปตรวจดู
อ่าว่าเป็นไง
ความดันมันจะอยู่แบบปกติเลย
ความดันปกติของคนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
คือความดันต่ำเนี่ยจะอยู่ที่นะครับต่ำกว่า90
ครับ ต่ำกว่า90 แต่
ทับ 60
อ๋อแต่ไม่เกิน60ที่ต่ำลงมา
คืออย่างนี้ป่ะ
อืม
มันจะเป็นถ้าความดันปกติเนี่ยมันจะ90ขึ้นไป
ครับ
นะครับไปหาสูง
อืม
แต่ความดันต่ำเนี่ยมันน้อยกว่า90ครับก็คือ 89
อืม อืมอืมใช่
แต่ถ้าตามไปกว่านั้นอีก
มากกว่านั้นอันตราย
โอ้โห วูบ
อันตรายนะครับเป็นโรควูบได้เหมือนกัน
เป็นโรควูบได้เหมือนกัน
<laughs> ความดันต่ำนะครับ นี่ นี่นี่ นี่ แขนงหนึ่งที่ ถามให้ดูให้รู้ นอกจากว่าเราจะบำรุงกำลัง เรื่องปวดเมื่อยร่างกายเนี่ย
พวกนั้นเอาไปดอง
ใช่ดองเหล้า
ดอง
คือดองแนะนำว่าไม่ใช่ว่า ดองวันเดียว2 วันแล้วมากินเลยนะ มันก็ต้องให้เวลากับเขาสัก
ก็ ประมาณเดือนหนึ่งอะป่ะ
10 วันขึ้นไป
2 อาทิตย์ขึ้นไปอ่ะ
ครับผม10 วันขึ้นไปแล้วก็ปิก
อืม
เฉพาะตอนเย็นตอนก่อนอาหารตอนท้องว่างๆนะครับนี่คือ
ครับครับ
สุดยอดนะครับ ค้างคาวดำ หรือว่าม้าถอนหลัก <laughs> นี่ครับสุดยอด สมุนไพร ก็จัดว่าเป็นอะไรที่เริ่มหายากแล้ว
ครับ
ก็มีเฉพาะภาคใต้หรือภาคเหนือที่ สภาพเป็นเขาเนาะ จะมีเยอะ
คือส่วนมากจะอยู่ใกล้ๆกับพวกน้ำตกพวกลำธาร
ใช่ครับผมนี่
นะครับ มาไอ้ว่านค้างคาวดำเนี่ยป๋าค่อยถ่ายให้เง่าแล้วก็ใบแล้วก็ดอกให้เขาดูผลของเขาเป็นอย่างไร
สวย ครับ ใช่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ
นะครับ
ว่าต้นใบเป็นยังไงนะครับไอ้นี่ เพิ่ง ฟื้นตัวขึ้นมาใบอาจจะไม่ใหญ่ปกติมันจะใหญ่กว่านี้มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ใบสดต้นสดเขาเป็นไงดูชัดๆดอกเขาด้วยนะครับ นี่ครับ มาดูกันชัดๆเลยครับถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย นี่ ดอกของเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับดอกของเขา เวลาใครเข้าป่าไปเจอ ดอกของเขาลักษณะนี้นะครับ และใบของเขาก็ประมาณนี้แหละครับผม ดูชัดๆนี่เราออกจากป่ามาปลูกนะครับ <laughs> เพราะว่าก็ต้อง บางหลายๆท้องที่ในประเทศเราบ้านเรานี่ก็ไม่มี ก็มีตามเขานะครับตามน้ำตกลำธารที่มีความชื้นหน่อย นี่ก็คือ ต้นพลูสีไทย หรือว่าม้าถอนหลักนะครับ
นี่รับภูสีไทย เรียกหลายชื่อ
ภาคใต้ก็เรียกค้างคาวดำนะครับ <laughs> สุดยอด ต้นของเขาทั้งต้นต้มดื่มเป็นยาบำรุงกำลังนะครับ บำรุงร่างกาย โดยเฉพาะชาวเขาเนี่ยครับ ที่เขาเดินป่าเดินอะไรเนี่ยเขาสุดยอดเลย ก็จัดว่าเป็น อะไรที่ ทดสอบสมุนไพรได้ดีนะครับชาวเขาเนี่ย <laughs> เรามาดูสดๆครับ แจมแจม แล้วไปดูอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ป๋าจุ่ยฮักนะจะแนะนำนะครับ สำหรับสมุนไพรบำรุงกำลัง แจมแจมครับ ครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ป๋าจุ่ยฮักนะจะแนะนำ นั่นก็คือต้น กวางตูดแฉะ หรือว่ากวางหีแฉะ นะครับนี่เป็นภาษาของหมอยาพื้นบ้านทางสุโขทัย ตั้งชื่อให้ เหตุเพราะว่าตั้งชื่ออย่างนี้เพราะว่า จะให้ติดปากคนง่ายคนจำง่ายนะครับ <laughs> เป็นกุศโลบายของหมอพื้นบ้านเขา ส่วนภาษาที่ทาง ราชการหรือว่าทาง ประเทศบ้านเราที่พูดเพราะๆนั่นก็คือ นี่ครับ ต้นสังกรณีนะครับนี่ ต้นสังกรณีนี่สุดยอด การเราเอาทั้งต้น หรือว่าตัด กิ่งของเขาอย่างนี้ครับกิ่งของเขาอย่างนี้ เรามาต้มดื่ม นะครับ ต้มดื่ม โอ้ ได้เยอะหลายโรคด้วยครับถ้าต้มดื่มเช้าเย็น ก่อนอาหารนะครับ หรือเราทานเป็นชาก็ได้ให้ติดนิสัย อันนี้เรานำมาปลูก อันนี้เป็นพันธุ์ดอกสีม่วงนะครับดอกของเขาก็ร่วงไปแล้ว นี่ดอกสีม่วง เรามาต้มดื่ม คือหลายๆอย่างแต่ถ้าเอาไปดองเหล้า นะครับ ดองเหล้าขาว40 ดีกรีอย่างเงี้ย ดองไว้สักประมาณ10 ถึง 20 วันหรือ2 อาทิตย์อย่างเงี้ย เรามาดื่มทีละเป๊กตอนท้องว่างๆก่อนอาหารเย็นนะครับ หรือว่าก่อนอาหารเช้าด้วยก็ได้ ออกไปทำงานทำการพอตกเย็นกลับมา ทำให้การทำงานไม่เหนื่อยง่ายนะครับ ถ้าเราทานตอนเย็น นอนเนี่ยอาการปวดหลังปวดเอวที่หลังจากทำงานหนักเนี่ย จะน้อยลงจะไม่มีเลย แล้วทีนี้เขาช่วยบำรุงกำลังทางเพศ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับท่านทานด้วยกันเนี่ยโหสุดยอด เตียงขยับ <laughs> บ้านเขย่าเลยหรือว่าเสาเรือนคลอนโยกเยกเลยแหละ แต่ว่าทาง สุโขทัยที่หมอยาพื้นบ้านหรือพรานป่าเขา สังเกตนะครับ จากการสังเกต พอเวลาสัตว์ป่า กวางหรือว่าอะไรมากินใบของเขานี่ครับ กินใบสดๆของเขา ทำให้สัตว์ป่าพวกนั้นเนี่ย มีความต้องการทางเพศหรือว่าอยาก ผสมพันธุ์ นะครับ นี่ ที่เขาสังเกตนะครับ นี่เรื่องจริงจาก หมอยาหรือว่าพรานป่าทางสุโขทัย นะครับสังเกตก็ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ด้วยก็ได้นะครับนี่ข้อมูล จากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเอาความจริงมาพูด คือในงานวิจัยเขาก็มีเยอะ สุดยอดเลยสำหรับ กวางตูดแฉะกวางหีแฉะนะครับหรือว่า สังกรณีนะครับ มันจะมีพันดอก ขาวพันดอกสีขาวแล้วก็พันดอกสีม่วงนะครับ มันมีสองสายพันธุ์ แต่วันนี้ Pa-Chui ฮักนะก็พามารู้จัก สุดยอดครับ สำหรับดองเหล้าเนี่ยโห ตัวยามันจะออกดีนะครับ ที่หมอยาพื้นบ้านหมอยาสมุนไพร พูดกันที่ว่าดองเหล้าดีอย่างงู้นอย่างนี้เหตุที่ดองเหล้าเพราะว่า เหล้าเป็นแอลกอฮอล์ ก็จะดูดซึมตัวยาออกมา ตัวยาตัวเหล้าเนี่ยก็จะ เข้าไปแทนที่ ตัวยาสมุนไพรใน ชนิดนั้นๆแล้วก็ จะดันเอา สมุนไพรสรรพคุณดีๆออกจากเนื้อของสมุนไพร <laughs> โอ้วิธีการนี่สุดยอด เดี๋ยว Pa-Chui ฮักนะก็จะถ่ายให้ดูนะครับใบสดๆต้นจริงๆเป็นไงนะครับ นี่ครับ ต้นสดๆของเขา อันนี้เอามาปลูกไว้นี่ เอาจากป่ามาฝังไว้ไม่กี่ต้นนะครับประมาณสองสามต้น อันนี้ต้นสูงใหญ่เลยครับ <laughs> นี่ แต่ว่าเขาเกิดดอกแล้วก็ ร่วงลงไปนะครับเลยเกิดขึ้นมาให้เราดูได้เห็นหลายต้นหน่อย อันนี้ครับดอกของเขานี่ครับ นี่ แต่ว่าที่บานดอกมันเหี่ยวไปแล้ว เหลือเฉพาะที่ เขาจับเป็นเม็ดแล้วก็หล่นลงพื้นนะครับ นี่ครับ ใบของเขานี่ ครับใบของเขาดอกของใบของเขานะครับ ต้น <laughs> สังกรณี หรือว่ากวางตูดแฉะกวางหีแฉะอย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมครับใบของเขา นี่ เราปลูกในบ้านก็ได้นะครับในสวน คนเนี่ย ก็มีคนที่เด็ดใบของเขานี่ครับใบสดๆเนี่ย ไปกินก่อนนอน นี่ครับกินก่อนนอน วันละใบหรือสองใบ โอ้รับรองครับการันตีเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดสำหรับ บำรุงกำลัง บำรุงเลือดนะครับ ไม่ให้เหนื่อยง่าย คือ เรื่องระบบเลือดใน ให้เลือดนี่หมุนเวียนได้สะดวกนะครับ สำหรับยาบำรุงร่างกายบำรุงกำลังต่างๆสรรพคุณของเขาจะ สุดยอดตรงนั้น แล้วก็เหมาะมากสำหรับใครที่ มีบุตรยากหรืออะไรอย่างนี้ครับ ทานพวกนี้เสริมเข้าไปบำรุงเลือดบำรุงกำลัง บำรุงน้ำอสุจินะครับ สุดยอดแจ่มๆนี่ให้ดูกัน สำหรับ ต้นสังกรณี กวางตูดแฉะ กวางหีแฉะนะครับโอ้ชื่อนี่สุดยอดน่าเรียกขานจังเลยน่าจำไว้ขึ้นใจนะครับ <laughs> สุดยอดนะครับ จาก ป๋าจุ่ยฮักนะ ยังไงก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป๋าจุ่ยฮักนะ จะได้ หาความรู้ดีๆสิ่งดีๆเอามาฝากกันครับผม เพราะว่า หลายๆอย่างคือ อยากจะให้เพื่อนๆรู้ อยากจะให้ ใคร ที่ เข้ามาดูใน YouTube เนี่ยมีความรู้กันครับ ถ้าพบเจอต้นไม้อะไรต่างๆอยู่ในป่าก็ ลักษณะคล้ายกันที่ลุงจุ๋ยฮักนะนำเสนอไปนี่ก็ <laughs> ถ่ายมาถามก็ได้นะครับ ว่าต้นเป็นยังไงลักษณะนี้โอเคเลยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับจาก ป๋าจุ่ยฮักนะ ก็จะเอาความรู้ดีๆมานำเสนอกันอีกครับผม สวัสดีครับ